สวัสดีครับ พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนสำโรงวิทยาคาร วันนี้นะครับ พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่อง ฐานตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบบหมุนรับแสงอัตโนมัตินั่นเองครับผม โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ หนึ่ง. นายอัครชัยศิริบูรณ์ครับ สอง. นายรัชนนท์สายเสนครับ และผมนายสุริยายะริรมย์ สวัสดีครับ ครับก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะต้องขอนำเสนอนะครับ แล้วก็เล่าถึงที่ไปที่มาของโครงงานนี้นะครับ ทุกท่านนะครับคงจะทราบกันอยู่แล้วว่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นอุปกรณ์นะครับที่แปลงพลังงานแสงนะครับให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ที่ปัจจุบันนะครับได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเลย เนื่องจากเป็นพลังงานนะครับหมุนเวียนช่วยลดโลกร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นพลังงานสิ้นเปลืองนะครับ อย่างเช่นพวกน้ำมันถ่านหินนั่นเองครับผม ซึ่งก็เป็นการช่วยลดโลกร้อนอีกอย่างหนึ่งเลยครับก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ ทีนี้นะครับกลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ได้เล็งเห็นว่า เอ๊ะทำยังไงนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะที่มันตั้งอยู่ตามอาคารบ้านเรือนตามหลังคาเนี่ยหรือว่าไอ้ที่ตั้งอยู่บนภาคพื้นดินเนี่ยมันจะได้รับแสงอย่างทั่วถึงตลอดทั้งวันนะครับ เพื่อเป็นการนำพลังงานแสงอาทิตย์ในหนึ่งวันเนี่ยกักเก็บมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดในหนึ่งวันนะครับ เราก็เลยมีแนวคิดที่จะประดิษฐ์นะครับ แบบจำลองนะครับ ฐานหมุนอัตโนมัตินะครับ เพื่อที่จะให้แผงโซลาร์เซลล์ที่ตั้งอยู่ข้างบนเนี่ยได้รับกระแสไฟฟ้าหรือพลังงานแสงอาทิตย์ตลอดทั้งวัน เพื่อที่จะนำแสงอาทิตย์ที่ได้มานะครับ มาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าให้คุ้มที่สุดในหนึ่งวันนั่นเองครับผม ทีนี้นะครับกลุ่มของเรานะครับ ก็จะทำการทดลองนะครับ แล้วก็สังเกตผลว่าไอตัวที่มันไม่ได้หมุนเนี่ยกับไอตัวที่แบบหมุนได้เนี่ยแบบไหนมันจะได้พลังงานมากกว่า แบบไหนนะครับจะดีกว่าและจะดีกว่ามากน้อยเพียงใดนะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเข้าสู่โครงงานของเราเนี่ยนะครับ โครงงานของเรานะครับ มีวัตถุประสงค์นะครับ ดังนี้ครับผมหนึ่งเพื่อออกแบบฐานตั้งนะครับ เพื่อเป็นแบบจำลองและก็เป็นพื้นฐานนะครับ ในการพัฒนาและต่อยอดไปในอนาคตนะครับ อนาคตอาจจะเพิ่มขนาดเพื่อรองรับนะครับ ขนาดแผงโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตครับผมสองครับผมเพื่อเปรียบเทียบนะครับ ปริมาณกระแสไฟฟ้าระหว่างแผงโซลาร์เซลล์แบบที่ไม่ได้หมุน กับแบบที่หมุนได้เนี่ยที่รับแสงทั้งวันเนี่ยแบบไหนจะได้เยอะกว่า และได้เยอะกว่าเท่าใดนะครับผม ทีนี้สมมติฐานของเรานะครับ เราตั้งสมมติฐานไว้ว่า ฐานตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบบหมุนรับแสงอัตโนมัติของเราจะต้องได้ปริมาณกระแสไฟฟ้ามากกว่าแบบที่ไม่ได้หมุนนั่นเองครับผม ทีนี้โครงงานวิทยาศาสตร์ก็จะต้องมีตัวแปรนั่นเองครับผม โครงงานของเรานะครับ ตั้งตัวแปรไว้ดังนี้ครับผม ตัวแปรต้นนะครับ คือความเข้มแสงนะครับสองนะครับ ตัวแปรตามคือปริมาณกระแสไฟฟ้าสามครับผม ตัวแปรควบคุม ตัวแปรควบคุมของเรามีสามอย่าง นั่นก็คือหนึ่งขนาดแผงโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์ ซึ่งแผงที่เรานำมาศึกษาแล้วก็นำมาทดลองเป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กขนาด ห้า วัตต์นั่นเองครับผมสอง สถานที่ทำการทดลองครับผม กลุ่มของพวกเรานะครับ ได้ทำการทดลองในบริเวณที่โล่งแจ้งนะครับ มีแสงแดดจ้าตลอดทั้งวันครับผม นั่นก็คือบริเวณลานซีเมนต์ของโรงเรียนสำโรงวิทยาคารครับผมสามครับผม วันเดือนปีที่ทำการทดลองครับ ตัวอย่างเช่น วันเดือนปีหรือว่าฤดูกาลที่เป็นช่วงฤดูฝน อาจจะเป็นช่วงที่มีเมฆมาก แสงสว่างไม่เพียงพอนะครับ หรือว่าแสงสว่างของแดดเนี่ยอาจจะน้อยนะครับทำให้มีความคลาดเคลื่อนนะครับ ก็จะต้องเป็นตัวแปรที่เราจะต้องควบคุมให้ได้อย่างดีนะครับผมเพื่อความคลาดเคลื่อนของโครงงานที่น้อยที่สุดนั่นเองครับผม ต่อไปครับผมเป็นวัสดุอุปกรณ์นะครับ และก็การดำเนินการนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้าครับผม หลักๆเลยครับผมหนึ่งแผงโซลาร์เซลล์สำหรับทำการวัดปริมาณกระแสไฟฟ้า และทำการทดลอง คือแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กขนาด ห้า วัตต์นั่นเองครับผม ต่อไปครับผมเป็นส่วนของฐานและก็ส่วนของระบบจ่ายไฟและมอเตอร์ครับผม ส่วนฐานตั้งนะครับผมหลักๆเลยนะครับ เราใช้เป็นท่อ พี วี ซี ที่หาได้ง่าย และก็ประกอบได้สะดวกสบายนั่นเองนะครับผม ก็จะมีท่อ พี วี ซี นะครับ ข้อต่อตรงนะครับ ข้อต่อสามทางและอื่นๆนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นส่วนของมอเตอร์ และส่วนควบคุมฐานหมุนนั่นเองครับผม ก็จะมีมอเตอร์ แล้วก็ ไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino ครับผม เป็นตัว coding แล้วก็สั่งนะครับ เป็นข้อมูลตัวรับแสงนะครับ แล้วก็จะมี ตัวโมดูลรับแสงครับผมที่ติดตั้งอยู่บนหน้าแผงโซลาร์เซลล์เพื่อทำการตรวจวัดความเข้มแสง เพื่อที่จะสั่งให้มอเตอร์หมุนนะครับ พอเมื่อ มอเตอร์หมุนไปทำให้หน้าแผงนะครับ ไปเจอแสงแดดที่ ความเข้มแสงที่เราตั้งไว้นะครับ ตัวโมดูลรับแสงที่ติดอยู่บนหน้าแผงก็จะส่งสัญญาณมายังไมโครคอนโทรลเลอร์ให้หยุดการหมุนของมอเตอร์ เมื่อมอเตอร์หยุดปุ๊บก็จะหันหน้าตรงกับแสงอาทิตย์นะครับ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจนหมดหนึ่งวันครับผม ต่อไปมาฟังสรุปผลกันครับผม
หนึ่ง วางแผงโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์เอียงทำมุมที่ ศูนย์ องศา สิบห้า องศา สามสิบ องศา สี่สิบห้า องศา ในแนวระนาบ พร้อมทั้งวัดค่ากระแสไฟฟ้าที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์และบันทึกค่ากระแสไฟฟ้า จากผลการทดลองพบว่ามุม สิบห้า องศาให้กระแสไฟฟ้ามากที่สุด เปรียบเทียบกระแสไฟฟ้าฐานตั้งแบบปกติให้กระแสไฟฟ้า ศูนย์จุดสี่สี่ แอมแปร์จากแผงโซลาร์เซลล์แบบฐานตั้งที่หมุนรับแสงอัตโนมัติให้กระแสไฟฟ้า ศูนย์จุดห้าศูนย์ แอมแปร์
ครับสรุปผลการทดลองนะครับ พบว่าแผงโซลาร์เซลล์ฐานหมุนอัตโนมัตินะครับ ได้รับพลังงานไฟฟ้ามากกว่าแผงโซลาร์เซลล์ปกติถึง ศูนย์จุดหก แอมแปร์นะครับ โดยมีข้อเสนอแนะในการทำโครงงานนะครับ เพื่อให้ลดความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดและให้แผงโซลาร์เซลล์ทำงานเต็มประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ควรติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้ในตำแหน่งที่มีปริมาณแสงจ้าตลอดทั้งวันนะครับ ส่วนประโยชน์นะครับ โครงงานสามารถนำไปพัฒนาต่อยอด เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ทั้งการใช้ด้านครัวเรือน ด้านการเกษตร และด้านอุตสาหกรรม และนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันในอนาคตได้ครับ
ครับจากการฟังสรุปผลการทดลองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ขนาดแผงเล็กๆนะครับ ห้า วัตต์ ยังผลิตกระแสไฟฟ้าได้ต่างกัน ศูนย์จุดหก แอมแปร์นะครับ ทีนี้ถ้าเราเปรียบเทียบในสเกลงานที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่น แผงโซลาร์เซลล์ขนาด สองร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์ หรือ สี่ร้อย วัตต์เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างมากยิ่งกว่านี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่ตั้งอยู่บนฐานหมุนอัตโนมัติ จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากกว่าแบบที่ไม่หมุนนะครับ หรือแบบที่ ล็อกมุมอยู่กับที่นะครับ ตามหลังคาบ้านเรือนตัวอาคารทั่วไปนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะเป็นนวัตกรรมแห่งอนาคตไปอีก ซึ่งเราก็จะต่อยอดนะครับ แล้วก็พัฒนานะครับ โครงงานชิ้นนี้นะครับ เพื่อให้นำไปสู่การใช้ได้จริงในอนาคตต่อไปครับผม ครับสำหรับการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ของเรา ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากเกิดข้อผิดพลาดประการใด ผมและเพื่อนๆต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ